เดินไปทางไหน ทางนี้บอก
เดี๋ยวเลย โอ้ ค่อยๆค่อยๆโอ้ทำไมรูปโหลเทะอะไร
โอ้ย
อ่า ชุดยังใหม่นะครับยัง เนื้อผ้ามันยังแข็งนะครับยังไม่ค่อยโอ้ยเพื่อพิจารณาไหน อ่าให้ฝึกให้น้องเดินใส่ชุด
ไปช้าคอยลูกคอย
บารมี
ทางนี้ลูก
ไอ้กันนั่นไหน
คอยคอยคอย
ไอ้ซ่องสิคอย
เออคอยเออนะ
โอ้รูปหล่อมาก
คอยคอย
อ่ายี่ห้านี้เจอกันครับ
ครับ
อ่าที่อำเภอเสลภูมิ อ่า งานแรกนะครับเออ โอ้ช้างใหม่แบบนี้ถือว่า เอ้ย โอ้ ไปไงสุดโล เออดูทำหน้าสิ อ่าสวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ อ่าวันนี้โอ้อะไรดูอะไร โอ้ ก็จะมาลง ลงอ่าชุดใหม่นะครับของ เจ้าบารมีนะครับอ่าก็ ขอบคุณคุณแม่มิลินนะครับที่ อ่าสั่งตัดชุดนะครับให้กับ เจ้าบารมีนะครับจะได้ออกงานในวันที่ยี่สิบห้าที่จะถึงนี้นะครับ เราก็จะลองใส่กับ กับแยงช้างพร้อมเลยนะครับ ว่า เออ เอ้ยอยากบืนชุดทำไมระบายดีเนาะ
เออไปบาทชุดโบไปนาเดินละไว้บาท
ฮะ เออ ว่าฮะชุดได้ได้ของใหม่เลยบ่
แม่เราไปร้อนบาทชุดได้ไหม
อืมเดียวครับ
เออนานาบุญอรไว้
เดี๋ยว มาลุ้นโอ้ของใหม่ของใหม่
บารมีนานามาไล่บารมีเนี่ย
เออเนาะ
เนาะ
สบะสบะอะไรละ
บุญตบาชุดอยู่หาไป
เดี๋ยวไป เย้ ควันควันยิ้มเป้ยเป้ยเลยครับ
เอ้ยครับ
อ่าจะ
ตูดมา
อากีกวาดไอ้
ตูดลุ่มหมด ตูดอะไร
เออเอเอทางเออในกวาดเอ
ตูดได้ โอ้ ทำคนจะตั้งใจ
โอ้ถอย
เออ เอาตัว
มาดูกันนะครับ
โอ้มีเม็ดไอ้กีดว่าไง
เลย
โอ้
ใส่เบิร์นกล้วยมันก็ใส่
จะทำไม ประมาณสามสองปีทำไมดีเลยเนี่ย
ใช่
มันสูงเลย
นี่
พ่อช้างเขาโตเร็วนะครับผม
คือนะนะไม่ส้มนะว่ามือไงมือไงเนาะ
ช้างเขาโตเร็ว
ให้อัดวันอาจารย์เลย แบบคือ ถ้าอาจารย์ดีแล้วไอไอ ไอเดี๋ยวจะเ
ไอ้นั่นนะไอ้นั่นยืดนะไอ้ก็ยังยืด
ออ
<laughs> ตอนนี้ ไอ้ลุงใจปุ๊ก็กำลัง ใส่
เอา
ชุดใหม่ลองนะครับลองใส่ชุดใหม่ครับ
ใส่ชุดใหม่ลงนะไม่ใช่ลองใส่ชุดใหม่นะ
<laughs>
อ่า
โอ้ยไอ้เนี่ยยุ่งถึงวันละ
ทองทองคือมันเนี่ยที่ทองชุดเหรอ เออ เออเออยืน ชุดชุดใหม่มันจะแข็ง ไอ้ลองกองกู
ที่ลองชุดไปชี้ ครับครับกูต้องให้บอกโลโล
ใส่ชุดวิอ้อมยี่สิบลังเลย
โอ้โห โอ้ย
เดี๋ยวรอดเนาะ
โอ้ย
โชว์เลยครับเนาะ
วันเรา ไม่ไอ
โอ้ย
เออไอไออะไรสิ
มีอย่างไหมด้วยครับเนี่ย
โอ้ โอ้ยังน้อยมีแต่ของใหม่ทั้งนั้นเลย
สุดยอดเลย
โอ้ย โอ้โรระบายอับลูก โลไหมจิโลไหม
สุดยอดครับ
เออไปงานกับสิริมงคลหนู
ป้าไปเราไปหาเปลี่ยนชุดเดินเล่นกับเขาหน่อย
บอกมันบอกเออเรื่องบอกเลยบอกเลยโลโล
ลองกองกับพื้นก็เลย โดนในกับพื้นไอ้ก็เลย
เคที่ถึงมั้ง
คือชิไม่เคยชี้คือชิไม่รู้
โอ้ย
เอา
ไอ้ก็ชีพลวหนึ่งที
เออ
นะโอ้
เป็นชุดเนาะ
น่าจะให้ผมก็ตอนว่ามึงว่าทำใจมารวย
เออนี่ให้จำทำเนี่ยดูดูแล้วหนู
โอ้ให้เราเจอเดินปั๊มแล้วก็มาให้ลงทุน นี่ ก็ปั๊มเลยเลยเลย
มันต้องอย่างนั้นสิครับเอา
มาบึ้งไอ้มาจุติจะมาวิ่งไอ้เจียก็ปั๊มเลย
เออเนาะ
ธรรมดา
บึ้งว่าอ๋อแล้วไอ้เบี้ย
เออเรียบร้อย
ถึงโกนถึงพกถึงมาโอ้มา
ต่อไปก็จะเป็นว้า โอ้มันไม่ตกดินได้ไงนี่ โอ้ถุงเท้าเขาไม่กับกระโปรงหมอลำเลย
มามักไอ้นี่เดินแน่ไงนึ่งไงนี่ นึ่งเลย อันนี้วิจัย
ให้สองให้
เอา
<laughs>
เอา
โอ้คุณนี่เนี่ย
โอ้เป็นไง
ครับรับงานบ่เป็นไง
เอานี่
อาจารย์ไปให้งานบ่
เอา
ก็ขอบคุณ
แหม
เอาเอา
ไปยังคุณแม่ ทุกท่านด้วยนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้น้องยักษ์น้อยนะ
อาจารย์ให้งานบ่
เออ
ครับ
เออ
และทุกๆคน
จับแล้ววะ
ทุกเชือก
ไม่อยากคนไหนนะ
ไม่รู้
ก็ตอนนี้ยักษ์น้อยก็ได้ชุดใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะ
เนาะ
ออกงานกับพี่ๆนะครับผม
โอ้ว่าไปเนี่ยบอกนี่นำว่าวงกลมว่ะ เดี๋ยวมีวงกลมเนาะสวยเนาะ
นอกจริงๆ
ตัดเลย
ตัวเรา
ถ้าแม่เองถ้ามือดีนะให้ตัดใหม่แล้วนี่
เอา
แม่เขาใช้
งัดมา
ผมไปดูไอ้นั่นน่ะแบบนั้นน่ะ
อืม
ไม่เคยไม่เคยใส่
ไอ้ไอ้พวกวงกลม
ยักษ์น้อยยังไม่เคยใส่ปลอกขาบ่
เออติดไอ้ตรงอะไรกูอ่ะมันไม่จะพ่นไปหน่อย ได้ได้
แม่ไปเลย
นั่นแป้เนาะกำลังทอง
เรา เนี่ย
ไอ้
ยัด
ผ้ามันยังแข็งอยู่ด้วย
มามา มาในยัดเลย ในยัดเลย
ครับ
นะครับ
เออ เฮ้ยมันก็รอเออ
โอ้
นะครับ
โอ้ไม่เคยใส่ถุงเท้า ไม่เคยใส่ถุงเท้า เพราะว่าเอาอะไรมาใส่ให้ผมเนี่ย
เด็กน้อยหันหน้ามามอง
โอ้
ฝากพูด
เออจำ
เราเราพูดชื่อ
เออ
แต่พูดชื่อเราดูจ้ะ ตาช่องโตเขาเต็ดเลย เสือ
โอ้
กี่เซ่
โอ้ยใจทำใจได้ผ้าไหมนั่นเลย
เอ๊ะปะ
ไปเย้ ไอ
ไอ
เออไม่เนี่ยมอหาคุยปลอๆเนี่ย
เออ มาลูกโล
ขล่างบ่
เออ เอาว่าโง่มากเลยกูเนี่ยเหรอยี่ไร
เอา
บายนะบาย
เอ๊ะ กระบอกมั้
<laughs>
กดกด กด กดเออกดเออ
กดแล้วเนาะ
เลย
กดใจยิงไอ้ผมปะ น้องไม่เคยใส่รองปะ น้องไม่เคยใส่ถุงเท้านะครับจะดึงถุงเท้าออก เอาเออจำ
อ๋อ ไอ้คือเราไม่รูปโลได้เนี่ยมันก็รอดแล้วว่าอยู่
โอ้ อ่า
เล่นรูปโลนั่นก็โบอยู่เหรอ
อ่าเดี๋ยว ใส่ไปสักหน่อยเดี๋ยวน้องก็ชิน เอา
ตาโวยหาช่วยตาโวยช่วยเต้นบุญจักไอ้ใช่
เอา
ตามอ
ตามมา
ป้า
จะดึงถุงเท้าออกครับ
จะดึงถุงเท้า ว่าไม่เคยใส่เอ้า
เออ
เขาคงจะคิดว่าเอ๊ะอะไรมันอยู่นี่ขาเราเนี่ย
โอ้ยมาละเว้ยมาละเว้ย ไม่พูดบ้างเหรอฮะ
โอเค
ว่าเราพูดครั้งวะ
พูดฟังเลยเนาะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมัดเอาก็ได้
คือว่า
เสื้องามมือเลย
เออฮะความงามเลยฮะเนี่ย
<laughs>
ไอ้ตัวพูด
ต้องต้องพับค่อย ต้องพับต่อยางนี้
เออพับไว้เย็บเอาเองเนาะ
พับยังไงก็รู้เนี่ยพับยังไงก็ต่อ
เออกี่ฮะพับกี่ฮะยี่เองวะ
ต่อไป
กระดาษยี่เองเนาะอืม
ตัวเลย
ตัวเอง
เนี่ย ก็คือ เราใช้พับเองก็ยืนวง
ครับ หรือถ้า ไม่อางับก็รอของ ถ้าว่าเป็นอะไรตัวเองแต่นี่ถึงเลย
เอ๊ะอาทิตย์อาทิตย์นี้ต้องอะไรเลย
เออ ถ้างามถ้ามงคลบุญเจ คือ
อ่าข้างหัวเออ ไหนน่าจับเราไว้ลูกโล
ลูกโลแล้ว
เจ้าตัวโล
ลูกโล ลูกโลสำนา
เออว่าอ่าผ้าหัวนั่นนี่ ก็ว่าขึ้นหรอฮะ
ซ้ำ เสียไปซ้ำ
แม่นบ่
มีมาก็
สับโล
อ้าว เพราะไอ้ก็ยางอะไรมัน
โอ้เออ
มันรัดตรงนี้มันมองเห็นยางมันสวย
เราจับก็เออ
เอา เออเอา
จับก็แม่เราก็เอาทำไม เอาไปแม่นอนไปโอ้ยผ้าไม่สวย เอาไหมลูกบ้า
เออจำเออ
ผ้าไม่สวย
เอาเอา
โอ้พอดีเลยวะเอาไปวัดวะ
โอเค
ผ้าใหม่นะครับผมยังแข็งๆอยู่
เอาขึ้นมาเลย
พอดีเลย พอดีเลยวะ
อืมโอ้ เดี๋ยวผ้า
แต่ต้องไอ้ดีดีคนในกุศลตรงนี้มึง เรียนดีเอง
ต้องสักพื้นพอไอ้อันนี้ไอ้อะไรพออันนี้คิดแล้ว
เฮ้ย
อย่างนี้เนาะ
ยัง
<laughs> ตั้ง ปีโป้
ไอ้อันนี้ละมันใช่
ถ้ามันได้จริงๆนี่ดีเลยเนาะ
เอาไปก่อน
ถ้าจริงๆนี่นะยังใส่ใส่ตะกอนโคตรดีเลย
เอาไปก่อน
เนาะอืม
จวานเนาะ
เอ๊ะเจ้ากินตะกอนพื้น
อุ้มมันบ่บ่เลย
คือ ไอ้บีคือฟองเสือน่ะ
ไม่ต้องซัดเอ้
ต้องสัตว์เอ๊ะบ่ใช่จุสัตว์
บ่
โยงเสือใช้ตะกอน
ตรงไอ้ยางนี่ฮะโอ้ยโอ้ยเลยเลอะแล้ว
อ้าว
ตรงไอ้ยางนี่เนาะ
เอ๊ะใช่เนื้อสัตว์โยง
ไหนนะบนนี่
เอ๊ะสัตว์ คู่อะไรก็คู่เลยล่ะในแล้วก็โยงที่เสือใช้ตะกอนเลย
โอ้ยางยืดเลยฮะเนาะให้ไอ้ยางรถเนี่ยเนาะ
เออ
ยางรถให้ยืดไอ้นี่เนาะ ไอ้รถ
เจอเลยเจอเลย
แล้ววันนาก็ ไม่จังรู้ เอ๊ะ ไม่ใช่มาสักคัน ไม่ใช่ที่มือ
เฮ้ย เอาเออเอา
เดี๋ยวก็โป้
เดี๋ยว เดี๋ยวต่อเลย เดี๋ยว โอ้ ค่อยๆค่อยๆโอ้ทำไมรูปโหลเทะอะไร
โอ้ย
อ่า ชุดยังใหม่นะครับยัง เนื้อผ้ามันยังแข็งนะครับยังไม่ค่อยโอ้ยเพื่อพิจารณาเลย อ่าให้ฝึกให้น้องเดินใส่ชุด
ช้าคอยลูกคอย
บารมี
เอานี่ลูก
ไอ้กันนั่นน่ะ
คอยคอยคอย
ไอ้ซ่องสิโคย
เออคอยเออนะ
โอ้รูปหล่อมาก
คอยคอย
อ่ายี่ห้านี้เจอกันครับ
ครับ
อ่าที่อำเภอศิลภูมิ อ่า
อ่า
งานแรกนะครับเออ โอ้ช้างใหม่แบบนี้ถือว่า
ผ่าน
ผ่านนะครับใส่ชุดไม่ดึง
แต่บางตัวดึงเลยเนาะ
ไม่ดึงถุงเท้าไม่ดึง
เออ
อะไรเลยนะครับ
แต่บางตัวดึงแล้วโอ้ย
เออ
จะรีบไปไหนลูก
โอ้ย
โอ้ย
เออโอ้ย เออ
เออ
โอ้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับอ่าแม่มิลินนะครับ
คุณแม่มากมากเลยนะครับขอบคุณมากครับผมที่เมตตาบารมีนะครับ
อ่า ครับเร็วอ่าหยุดก่อน
เอา
ครับเร็วเออครับ
ครับ
ครับดิ
ครับลูกครับ
ครับสวย เออครับดิ อ่าขา
โอ้คุณแม่ใจดีครับขอบคุณมากเลยครับคุณแม่
ครับ ที่เมตตาเจ้าบารมีนะครับมา ลูกหลานนะครับของเรา
โอ้ย
ไป เออ ไม่มีการตื่นไม่มีอะไรเลยครับโอ้ถือว่า
ไม่ดึงผ้าด้วยเนาะไม่ดึงผ้าไม่ดึงอะไร
ไม่ดึง
รอดเลยโอ้
ถ้าบางเชือกเป็นช้างใหม่นี่ถุงเท้าถุงอะไรนี่
สะบัดแล้วดึงแล้ว
ดึงเลยนะครับนี่
ขาดึงอะไรออกแล้ว
ดึงขาดึงอะไรแต่น้องมี มีแค่แรกๆนะครับ
ยอดเลยครับน้องนี่สุดยอดเลย ยอมรับอยู่
อ่า
เพราะว่าเขาอยากออกงานมานานแล้ว
ก็ <laughs> จะน่าจะใช่ครับ
เขาเห็นแต่พี่ ผมอยากให้ผมไปกับพี่เนาะเขาว่าเนาะ
อยากไปแล้วเห็นแต่พี่ออกได้ไปเที่ยว อ่าได้ออกสมใจนะครับ
เล่นน้ำก็ไม่เล่นเนาะ
ใช่ครับโอ้ถือมาเก่งมาก
ยอดเลย ผมเตรียมตัวเลยว่าจะเล่นน้ำกับเขาผมเขาไม่เล่นเลยเนาะ
ช้างใหม่เป็นช้างใหม่ที่นิ่งโอ้ อ่าเดี๋ยว เดิน เดินอ้อมก่อนนะครับ ให้น้องได้ชินกับชุดนะครับ โอ้มีอาการยังไงบ้างครับ
สบายดีครับ
เสียวไหม
ไม่ไม่
โอ้ เก่งมาก เออ
ไม่มีการที่ว่าจะเสียเลย
ไปคนเดียวนะครับ
ถ้าตอนแรกถ้าใส่ปุ๊บออกจากบ้านเขาเป็นเลยแหละทุกตัว
นิ่งคอย
เฮ้ย
วุจนาคังอะไรปลุ
ไปกี่ละ โอ้ย
เออเก่งเก่งรูปโลรูปโล
ไปจ้า
โอ้ต่อไปออกงานกับพี่ๆมีชุดใส่กับเขาแล้วโอ้ ครับเดินแหมปะ ตีเลย
เอ๊ะ
แต่น้องก็ยังมีแอบ แอบจับจอบ <laughs> จะดึงบ้างนะครับ
อยากดึงบ้างเนาะนี่
แต่โอ้ถือว่าช้างใหม่นี่ถือว่าดีเลยนะครับ
โอ้ถ้าบางตัวนี่อันนี้แหละบางตัวดึงออกจาก
ใส่ไม่ได้นะครับดึงเลยนะครับ เนื้อดูเดิน โอ้รูปหล่อจริงๆอนาย
ผมกับแดงผ้ากันแดง
สีแดงอะเนาะ
แดงหมดเลยครับผม
อ่า โอ้ ดูสุดหล่อ
เห็นไหมครับคุณพี่ผมได้ผ้าแล้ว
เออ นี่ไปเลย
โอ้มาไหน
เนี่ยกลัวมันไอ้
ผมมาละ
ก็รอเออมุด โอ้มาอวดชุดให้พี่โบ โอ้มาดู ผมรอไหมเออ ดูเอาโบ
โอ้ป้านี่
ปะเออดูครับ
โอ้น้องมาหาน้องมาหาลูก
เออ น้องมาหา โอ้พี่มงคลว่าไม่ได้ชุดเท่จัง อ่าโบ โอ้ดูดูอยากได้โบ <laughs> ครับโอ้จะใหญ่เท่ากันแล้ว
น้องมาหาลูกน้องมาหา
อ่าเนี่ย เนาะ
น้องมาหาน้องมาหาเออน้องมาหาน้องกลัวแล้ว
<laughs> ดูน้อง
น้องก็กลัวแล้วเดี๋ยวเขามาทำอะไร
ครับเขาดมกลิ่นเฉยๆนะครับโอ้
ตาทำเล่นอยู่ข้างๆนี้ แต่จะสู้อะไรนี่
เอา เอาตัวนี้บีวัวก่อนเจียงเออบัวไอ้ดิงเซมดิงวะ เออดู โลไหมน้องโลไหม ดมดมดม อ่ะ ครับ น้องเออดู <laughs> คน เออดูหอมดมน้องใหญ่เลย
ถ้าเปลี่ยนให้พี่โลละ
เนี่ย ไปบอกว่าจะไปโอ้จะได้ออกงานแล้วเหรอหืม อ้าว แหม เต้เนี่ยไอ้จีทองว่าอย่างฮะ ไอ้กันน่ะ เอ๊ะไม่จะไม่ดื้ออีจ่าเนี่ยเฮ้ยไม่ ทงทุง เท้าเซฟน่ะนี่ ไป ไป วางแยงกัน นะเดี๋ยวปิดคลิปตรงนี้เลย เอา อ่าก็
กล้าพูด
อ่าไว้เจอกันนะครับวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าจะถึงเฮ้า ยี่สิบห้าจะถึงนี้นะครับ อ่าที่อำเภอเสลภูมิครับวัดป่าสักดารามนะครับ ก็เป็นงานงานแรกของ หา สีดอบารมีนะครับอ่าที่มีชุดนะครับเป็นของตัวเองออกงานนะครับกับพี่ๆนะครับ อ่าก็ขอขอบคุณแม่ อ่ามิลินด้วยนะครับ ที่ เมตตานะครับอ่า รักเจ้าบารมีน้อยของเราให้มีชุดนะครับอ่าอุปถัมภ์นะครับ ทำชุดโลโลให้กับ เจ้าบารมี ก็ ขอบคุณนะครับอ่าครับกันเร็ว
สวัสดีครับเลยลูกสวัสดีครับแม่ก่อน
ครับเร็วครับดิ
ครับขอบคุณครับ
เออ อ่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับมาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Family สีทับไทยด้วยนะครับ ต้องขอตัวกล่าวมากขอบคุณครับสวัสดีครับ
เสร็จเลย